ท่านเป็นแม่ค้าปากตลาดอยู่พระอาจารย์นะ โฆษณาขายนั่นขายนี่ได้หนังสือมากกับสีโยนกับสีได้พับประมาณนี้นะ อ่ากระบอกน้ำวางไว้แนวกลางของเข่าของกระเบื้องปฏิบัติเห็นกระเบื้องแนวกลางไหม เออ แถวแต่ละแถวให้ตรงเท่าเท่ากันเข่าของใครของท่านอ่ะ แล้วก็หันหน้ามาพระอาจารย์ วางไว้แนวกลางกระเบื้องที่ว่างๆนี่ลูกเห็นไหมกระเบื้องที่ว่างๆเป็นช่องไฟของมันอ่ะเออฝั่งฝั่งนี้วางไว้ด้านซ้ายมือแล้วก็ฝั่งนี้ก็ด้านซ้ายมือ ด้านซ้ายมือ เบิ่งเบิ่งว่าผู้ใดฟังคำคำสั่งได้ถูกต้องนะ ใครที่นั่งหันหน้ามาหาพระอาจารย์วางไว้ด้านซ้ายมือกระบอกน้ำตรงช่องว่างของกระเบื้องที่มันไม่มีใครนั่งกลางกลางตรงกลาง อ่าผู้ใดเฮ็ดถือ เออเส้นตรงเส้นตรงกลางตรงยังก็ได้ขอให้มันตรงตรงเบิ้ง ก่อนที่เราจะได้สวดมนต์แล้วก็จะได้ทานข้าวกันเดี๋ยวมาฟังเพลงนี้ก่อนเนาะ อ่าขอเสียงปรบมือให้กับบทเพลงของเราด้วย
ลำโพงฟังพอ
จงจำเอาไว้ ให้ดีอย่าคิดว่าผีมีเพียงผีเดียว ตอนเป็นคนชอบนับถือผีชอบเซ่นไหว้ผีด้วยของสดคาว วัวควายเป็ดไก่ในเล้าเชือดคอไหว้เจ้านึกแล้วหวาดเสียว ไม่มีพระรัตนตรัยยึดเหนี่ยวตายแล้วต้องเกี่ยวสิงคนเรื่อยไป ไม่มีพระรัตนตรัยยึดเหนี่ยวตายแล้วต้องเกี่ยวสิงคนเรื่อยไป ผี ผี ผีขึ้นชื่อว่าผีใครๆก็กลัว ยิ่งตอนมืดมิดสลัวใครๆก็กลัวคำว่าผีผี
เห็นครับ
ผีปอบชอบกินแต่ของสดขาว ผีปอบชอบกินแต่ของสดขาว ผี ผีปอบ ผีปอบชอบกินแต่ของสดขาว ผีปอบชอบกินแต่ของสดขาว ผี ผีปอบ ผีปอบชอบกินแต่ของสดขาว ผีปอบชอบกินแต่ของสดขาว ผีปอบชอบกินแต่ของสดขาว
อ่าก็สรุปบทเรียนเมื่อเช้านี้นะ ผีนี่มีจริงไหมเอ่ย ผีนี่มีจริงนะลูกนะ พูดผีปีศาจมีจริงแต่เราจะรู้และสัมผัสเขาได้เขาได้เนี่ย ต้องเป็นคล้ายๆว่าอุปมาเหมือนเราเป็นเพื่อนกันไปบวงสรวงไปเส้นไหว้ไปหาจับ ไก่จับอะไรสดๆเอาเลือดมาแล้วก็ไปบวงสรวงเขา นั่นแหละคือเราอาจจะไปเป็นทายาทของเขาเลยก็ได้ แต่ถ้าเราไม่ใช่ก็คือให้เรามีพระรัตนตรัยยึดเหนี่ยว เข้าใจไหมเอ่ย พระรัตนตรัยยึดเหนี่ยวคือเราไม่ต้องไปไหว้ใคร เราไหว้แค่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น ที่อื่นมันไม่ใช่ ไม่ใช่ในพระรัตนตรัยนะแต่มันก็จะเป็นแบบ เขานับถือก็ต้องนับถือเขาพาไปบวงสรวงพาไปเซ่นไหว้พาไปเลี้ยงปูตาพาไปนั่นไปนี่มันก็เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีในหมู่บ้านและชุมชนเพื่อให้คนในหมู่บ้านชุมชนของเรามีผู้ที่เขาเรียกว่าผู้รักษา เหมือนจากเราจะเข้าไปในเมืองใช่ไหมเอ่ยเราก็ต้องผ่านด่านตำรวจผ่านด่านของผู้ใหญ่บ้านผ่านด่านของ อะไรตำรวจบ้านอะไรก็ว่าไป มันก็จะมีขั้นตอนและกระบวนการของมัน ดังนั้นให้น้องๆเข้าใจว่า พวกภูตผีปีศาจไม่ต้องไปกราบไหว้ไม่ต้องไปอะไรเพราะเขาก็เป็นเหมือนเรา ตอนที่เราเป็นมนุษย์ตอนที่เขาเป็นมนุษย์เขาเป็นเหมือนเราพอเขาตายไป เขาก็เป็นภูตผีปีศาจอาจจะมีฤทธิ์มากกว่าเราก็ได้เพราะเขาได้จากพวกเรานี่แหละไปบวงสรวงไปบอกเขาบอกไปบวงสรวงเนี่ยไปกราบไหว้เขานะเขาก็รู้สึกว่าอุ๊ยตัวเองเนี่ย ทำไมมีคนมาศรัทธาเยอะจังเลยก็มีฤทธิ์ขึ้นมา อะไรประมาณนี้เข้าใจไหมเอ่ยน้องๆนักเรียน อ่าสรุปว่าพูดผีปีศาจนี่เป็นพระรัตนตรัยไหม ไม่เป็นนะไม่เป็นดังนั้นก็ จงเข้าใจ นะจงเข้าใจ เน่เน่เน่ เนี่ยสรุปบทเรียน นี่นะสรุปบทเรียนก่อน แต่ว่ามันบ่ออกเสียงเนาะ แต่ว่านี่คือยมโลกนะน้องๆนักเรียนเห็นไหมเอ่ย นี่ก็คือยมโลก แล้วก็นี่ก็คือ ใน เดี๋ยวเด้อ เปิดด้วย อ่านี่นะนี่นะฟังดีๆนะลูกนะ
หลวงพี่ ยืนตรงๆในเขาถ่ายรูปข้างหน้าเออ บอกแล้วบอกแล้ว บันเทิงได้มาแล้ว เกิด ลงฟัง
อ่าขอเสียงปรบมือให้กับสื่อวิดีโอของเราด้วย ฟังนะลูกนะ ช่วงชีวิตของเราหรือว่าของมนุษย์ที่กำลังใกล้ตายเนี่ย สามเฮือกสุดท้ายเนี่ยมีแค่บุญกับบาป ถ้าคนไหนนึกถึงบุญได้โอ้นึกถึงบุญไปใส่บาตรทุกเมื่อทุกเมื่อจิตก็จะผ่องใสก็จะไปสวรรค์ แต่ถ้าจิตมันยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งจะไปสวรรค์หรือนรกดีมาที่อบายนี้เลย มาถูกคำพิพากษาก่อน แล้วเราจะได้ไปอยู่ตรง ตามวิบากกรรมของเราที่พระอาจารย์สอนไปเมื่อกี้เนี่ย เข้าใจไหมเอ่ย เข้าใจเนาะแต่ถ้าเรานึกถึงบุญได้ปุ๊บเราก็ไปสวรรค์ได้อ่ะมาดูสวรรค์กัน อ่ะขอเสียงปรบมือ นี่ก็เป็นเทพบุตรนะลูกนะ เทพบุตรที่อยู่วิมานของตนเอง นี่ก็เป็นเทพธิดานะก็สวยงามมากเลยนะ
แต่ละเครื่องประดับประดาเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกัน เข้าใจ คล้ายๆกับการการแสดง
รูปร่างโสภาหน้าตาอ่อนไหว ยิ้มแย้มแจ่มใส หัวใจมีแต่เบิกบาน วิมานทองแก้ว รวดแพรวพันนารายณ์ หลายชั้นเฉิดฉายใหญ่โต โอฬาร ทิพยสมบัติ
มัน
มากมายมหาศาล บริวารหลายล้านใจจะรอคอยบำเรอมีสวนมีสระมีถนน
มันต้องหาคนที่ได้ ที่ เข้า เออเกือบสิบปีนะ
แก้วทอง
เออที่แบบ
ราชรถเรืองรอง
ชัดๆเลย แต่มันก็ได้รวมได้อะไรเบื้องต้น
งดงามเลิศเลอ
แต่ว่ายัง แต่ว่า เราได้
อาภรณ์เอโอ ลาภรส
เบื้องต้นจากอาจารย์
รุ่งเรือง หากใครได้เจอทุกคนต้องเพ้อรำพัน
แต่ก่อนหน้านั้นก็ได้รวมกันเรียบร้อยแล้ว จนจนอาจารย์ว่าอาจารย์สำเร็จอาจารย์แต่ตอนนี้แต่ว่าท่าน เอา ไปก่อน ฮะ มีซับแล้ว
อ่าอธิบายก่อน สวรรค์กับนรกนี่แตกต่างกันไหมเอ่ย ถามน้องๆนักเรียนว่า
ที่แรก
สวรรค์กับนรกน้องๆจะเลือกไปไหนเอ่ย ใครจะไปนรกมีบ้างไหม อ้าวมีบางคน
เอา มีบ่มีบ่
ผมจะไปลองพิสูจน์
อ๋อ
ด้วยตัวผมเองนะ
จังเลยดีจังเลย
แต่ไปแล้วนี่ไม่มีใครสามารถกลับมาบอกเราได้นะว่าเราไปอยู่ตรงไหนเคยเห็นเพื่อนญาติหมู่ญาติของเราไปแล้วกลับมาหาเราไหมเอ่ย ไปแหละจะก็ไปไซนะ ผู้เฒ่าผู้แก่มันก็เลยแบบว่าตัดห่วงกันผู้ใดตายก็ตายไปตัดอย่าอย่ามาหาลูกหาหลานหาผู้ใดอย่ามาเอาเขาไปนั่นนะ คือใครก็ไปแล้วก็ไปอยู่ภพภูมิของตัวเอง
เติมอินเทอร์เน็ต
เข้าใจเนาะ ดังนั้นแล้วก็บ่เคยมีผู้ใดเลย
เน็ตบอก
กลับมาบอกว่าแม่พอไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้เด้อกับบ่มี
โมเมนต์
มีแต่แค่ฝันว่าเออไปเจอกันอยู่ตรงนั้นตรงนี้แล้วก็หายไปเลยตื่นขึ้นมาอีกทีอ้าวเราฝันกันเหรออะไรเงี้ย แค่นี้เข้าใจไหมเอ่ย ฝันก็จะเป็นเหมือนลางบอกเหตุลางสังหรณ์หรือว่าใช่นะมันอาจจะใช่อะไรเงี้ยคือมันอยู่ในจิตวิญญาณของเราละในช่วงก่อนนอนนี้นะมันจะมี มีกระบวนการของของตัวของมนุษย์เอง
ไปอ่ะ
โอเคไหมเอ่ย เข้าใจอยู่เนาะ อ่าถ้าเราเข้าใจแล้วเดี๋ยวเรามาเอาบุญ ก่อนไปทานข้าวกันเอาเปิดไฟหน่อยลูก อ่าใครได้หนังสือเล่มนี้ เปิดไปที่หน้าสี่นะเปิดไปที่หน้าสี่